ร่วมเล่นเกม เพื่อร่วมก้าวไปรับรางวัล ง่ายๆเลยนะครับ ให้นึกถึงเครื่องบินคือเครื่องมือที่ช่วยให้การเดินทางง่ายขึ้น การที่สิ่งต่างๆจะดีขึ้นจะเป็นตัวเรา จะเป็นพวกเรา จะเป็นชุมชน จะเป็นบ้านเมือง หรือแม้แต่โลกทั้งใบของเพื่อนมนุษย์นี่แหละนะครับ ญาติมนุษย์ของเรานี่แหละนะครับ ดีขึ้น ผมคิดว่าเครื่องมือที่อยู่ตรงหน้านี้เนี่ย ช่วยให้ดีขึ้นได้ เพื่อให้พวกเรานะครับ สามารถเข้าใจใช้เครื่องมือนี้ได้แบบดีๆนะครับ ผมก็จะชวนพวกเรามาเล่นเกมต่อ เรามาเริ่มกันที่ถามตอบ ห้า ข้อครับ สำหรับเกมที่ สี่สิบเอ็ด นี้ ข้อที่หนึ่งครับ ลองนึกเองเลยครับ ว่าการที่แค่ตอบคำถาม จะช่วยให้เราได้รับรางวัล จะช่วยให้เราใช้เครื่องมือนี้สร้างสรรค์สิ่งดีๆได้ยังไง ทุกข้อนะครับ ลองนึกแล้วก็ลองตอบ ลองนึกต่อว่ามันจะยังไงต่อ ต่อไปข้อที่สองครับ ผมกล่าวว่า ลองให้ถึงรู้ ฝึกให้ถึงเก่ง สร้างให้เกิดดี คำกล่าวนี้ท่านคิดว่ายังไงครับ ต่อไปครับ คำถามที่สาม อะไรล่ะที่ดีที่สุด อะไรนะที่ถูกใจเราที่สุด อะไรที่สำคัญยิ่งใหญ่ สำคัญยิ่งใหญ่ที่สุด สำคัญมากๆ เราชอบอะไรบ้าง เราชอบอะไรที่สุด แล้วสิ่งที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ย ในคำถามข้อที่สามเนี่ย มันดีจริงไหม มันจะดีไหม ต่อไปครับ คำถามที่สี่ ทำอะไรจะดีที่สุด แล้วที่ว่าดีนะ เราทำได้จริงไหม แล้วเราจะทำตอนไหนล่ะ เรานึกถึงการที่เราตายได้ เราจะพึ่งพา เราจะพึ่งพิงอะไรดีนะ ลองนึกดูนะครับ ต่อไปครับ ข้อห้าครับ อันนี้คือการนึกนะครับว่าจะดีไหมนะ ถ้ายกตัวอย่างจะดีไหมนะ ถ้าเกิดว่าเรามาลองถามตอบ แล้วทำให้เราเข้าใจเครื่องมือที่จะช่วยให้สิ่งต่างๆดีขึ้น อ่า นึกให้ดีนะครับ แล้วก็ออกแบบมาลองเอง จะดีไหมนะ ถ้าเราตั้งใจเรียนหนังสือ ตั้งใจแบบนี้แหละ จะดีไหมนะ ถ้าเราไปฝึกค้าขาย ฝึกขายส้มตำก็ได้นะครับ เนี่ย มันคือทุกสิ่งทุกอย่างที่เราออกแบบเองด้วยคำถามว่าจะดีไหมนะ ถ้าจุดๆๆ ประมาณนั้นนะครับ ถามว่าทั้งหมดเนี่ยที่ผมชวนพวกเรามาเนี่ย ผมหลอกให้เราติดตามวิดีโอถามตอบ เพื่อให้ได้ยอดไลค์ในลักษณะของหารายได้ใน YouTube หรือเปล่า คิดได้ครับ แต่ไม่อยากให้คิดครับ เพราะว่าเกมนี้เป็นเกมที่ สี่สิบเอ็ด เป็นการเริ่มถามตอบอย่างชัดเจน ผมออกแบบมาเพราะว่ารักครับ อยากให้ญาติของผมเนี่ย ดีขึ้นนะพูดง่ายๆมันมีความสุขนะพี่ เนี่ยคิดดูเราคิดดูได้เองครับพี่ว่า เราสามารถมีวิธีที่จะช่วยให้ผู้คนมีความสุข ให้ประเทศชาติมีความสุขแล้ว ประเทศเราดีแล้วนะจะดึงดูดให้ต่างประเทศอ่ะ ดีด้วย มันเหมือนกับที่มีบางประเทศเขาพัฒนาเทคโนโลยี แล้วเราก็ต้องก้าวตาม แต่ตอนนี้เรามีเครื่องมือซึ่ง ซึ่งเราคิดได้เอง แล้วคนไทยเนี่ยสามารถใช้เครื่องมือนี้แล้วดีขึ้นได้ พี่ครับ มันเป็นความสุข ถ้าถามว่าต้องดูไปแค่ไหน ต้องเล่นเกมถามตอบไปแค่ไหน ถึงจะแบบ ทำได้ มันขึ้นอยู่กับประสบการณ์ครับ บางท่านอาจจะใช้เวลาประมาณถึงเกมที่ สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก ผมว่าจะเริ่มเห็นคำตอบอย่างชัดเจนนะครับสำหรับบางท่าน ก็ สี่ห้า เกมเองนะครับ แล้วก็บางท่านเนี่ยอาจจะถึงเกมที่ ห้าสิบเอ็ด ซึ่งในห้วงของเดือนธันวาคมนี้นะครับ ต้นเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมทำอยู่ทั้งหมดนะครับ ถึงเกมที่ ห้าสิบเอ็ด ก็แค่ สิบ เกมนับจากนี้นะครับ ผมเชื่อว่าพวกเราหลายคนจะเริ่มเห็นคำตอบ และวิธีการที่ง่ายที่สุดครับ อยากให้เตรียม นี่ครับ ผมจดเป็นเล่มนะครับ กระดาษกับปากกาครับ ฟังซ้ำครับ จากนั้นครับ จด แล้วก็ลองนึก ลองตอบจริงๆครับ ฟังซ้ำนะครับ ผมไม่พูดซ้ำ แม้แต่ประโยคเดียวนะครับ ฟังซ้ำ จด แล้วก็นึกครับ เขียนตอบจริงๆ จดตอบจริงๆครับ แล้วก็เลือกไปว่ามันจะไปต่อยังไงอ่ะ มันถึงจะแบบดีได้แบบนี้เนี่ย มันคือการละเล่นครับ อย่างข้อห้าที่บอกว่าจะดีไหมนะถ้าเนี่ย โอ้โห ผลดีจะเกิดขึ้นกับเรามหาศาล แต่ลองตอบเองว่าผลดีที่เกิดขึ้นที่ผมบอกว่ามหาศาลนั้น คืออะไรนะครับ ขอบพระคุณมากเลยครับ ยังไงถ้าขอกันได้นะ ผมอยากให้ดูไปถึง เกมที่ ห้าสิบเอ็ด นั่นแหละนะครับ สิบ เกมนะครับ เกมละนิดเกมละหน่อย แต่ถ้าตอบจริงเนี่ย ท่านจะรู้อะไรได้ดี รู้อะไรได้เองนะครับ ขอบคุณครับ